เสือตกถังพลังเงินดี งวดนี้ยังน่าสนใจ สวัสดีค่ะ วันนี้นำชุดตัวเลขของสูตรเลขสำเร็จเสือตกถังพลังเงินดี งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2563 มาฝากทุกท่านค่ะ ไปดูกันเลยนะคะว่าเลขงวดนี้มีเลขเด็ดอะไรที่น่าสนใจกันบ้างสำหรับงวดประจำวันพฤหัสที่ 16 กรกฎาคม 2563 ชุดเลข 3 ตัวก็จะมี 625 372 328 582 632 562 แล้วก็จะมี 857 473 แล้วก็ชุดตัวเลข 2 ตัวนะคะ ชุดตัวเลข 2 ตัวเสือตกถังพลังเงินดีให้มาก็จะ 25 32 72 57 78 82 63 85 75 27 62 แล้วก็ 73 แล้วก็จะมีระวังเบิ้ลหามนะคะ ระวังเลขเบิ้ลเลขหามก็จะมี 677 77 622 แล้วก็ 22 นะคะ นี่ก็คือทั้งหมดนี้ก็คือชุดตัวเลขของเสือตกถังพลังเงินดี งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2563 ซึ่งจะออกตรงกับวันพฤหัสนะคะ ก็เป็นแนวทางในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ซื้อสนุกสนุกนะคะ ก็เลือกตัวที่ใจชอบเนาะ งวดละใบ2ใบสนุกสนุกเฮงๆรวยๆทุกคนค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ